อืมทุกคนสวัสดีทุกคน พี่ใบเพิ่งตื่นนอนเผลอหลับกี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคะแนนโหวตกันค่ะว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ไปดูกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงห้าสิบเก้านะทุกคน หรือว่าห้าทุ่มห้าสิบเก้าเวลาไทยนั่นเอง ไปดูซิว่าพี่ใบจะอยู่ที่เท่าไหร่ จะปิดโหวตแล้วนะอีกหนึ่งนาที ว้าทุกคนใบอยู่ top สามอ้าดีใจดีใจดีใจ ขอบคุณทุกคนเลยนะ ทุกคนอืมปิดโหวตแล้วอยู่อันดับสามอยู่ top สามเราไปทวงคำสัญญาจากแม่กัน ขออภัยในความหัวฟูเพิ่งตื่นนอน ใช่ไหมอ่ะดู top สามทุกคนเอาค่ะเราไปหายายจ๋ากันไปเร็ว มามาแม่
อืม
อืมหนูติด top สามดู
เก่งมาก
เอามาเลยตามคำสัญญา ขอขอตังค์หน่อยจ่ายค่าตั๋ว
ก็รู้แล้วจะจ่ายให้
เย้ขอบคุณทุกคน top สามแล้ว ไหนอ้ออยู่ไหนอ้ออยู่ไหน
เอาเร็วๆ
ได้เวลาเก็บของกลับไทยกัน พี่ใบต้องขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะ ที่ช่วยโหวตให้ใบอ่ะ ใบจะไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีทุกคนขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ สถานีต่อไปเจอกันที่ไทยนะคะ รักทุกคนนะ จุ๊บๆ